โอเคครับผมสวัสดีนะทุกคนด้วยนะอยู่กับผมออโต้พาแห้วนะครับวันนี้จะมาตกปลากระสูบนะวันนี้ก็มากับรอกใหม่นะผม นี่เลยนะครับผมหมายปลากระสูบนะ ปกติผมก็ตีปลาช่อนนั่นแหละครับเนี่ยนะแต่มันไม่มีหมายเล่นแล้วนะหมายนี้ก็ไม่มีปลาช่อนนะครับผม ก็เลยว่าจะมาลองดูกระสูบดูนะครับผมเผื่อมีตัวนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่นะเพราะว่าเขาใส่ตะข่ายนะครับเนี่ยนะเห็นไหม ตะข่ายนะครับผมเต็มเลยนะครับผม มาเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้ตัวไหมครับเนี่ยนะมาลองชมคลิปได้เลยครับผม นี่นะครับนะเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นสปูนสีเงินนะมา อะไร ตีไกลมากเลยนะรอกใหม่นะครับนะ กัดต่อหน้าเลยหลุดนะครับนั่นนะ หลุดเฉยกัดไม่โดนนะ ขึ้นตรงนั้นนะ เรียบร้อยครับนะ สูบเล็กนะครับผม โอ้โห หนึ่งแต้มนะครับผม กระสูบหนึ่งแต้มนะ นี่นะครับเนี่ยนะ นี่นะครับเนี่ยนะหนึ่งแต้มนะไซส์แบบไซส์ทอด ผมเห็นมันขึ้นฝั่งนู้นนะตากล้องหันไปฝั่งนู้น โดนแล้วนะนะไม่รู้เป็นปลาอะไรนะ ตากล้องเดินมา
อ้าว
กระสูบนะครับนะ
นี่โตอยู่นี่
ปลากระสูบนะ โดนจนได้นะ ผมตีใส่ไม่กัดนะ นี่นะผมอีกหนึ่งแต้มนะ
ไอ้ไม่ใช่ลงน้ำนะ
เรือตากี่เลยปะวะ
พอดีไอ้ขึ้นอันลงไปไอ้ลงน้ำ
โอเคครับนะสำหรับวันนี้ก็ได้อยู่2ตัวนะครับขนาดผมลงเรือตีเลยนะครับนาก็ไม่ได้นะปลากระสูบยังเล็กอยู่นะผมขึ้นฝูงเยอะมากแต่ตัวยังเล็กส่วนมากจะกัดแล้วหลุดนะครับผมนะโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผมจะพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ
ผม ว่า นะ นะ เดี๋ยว